ท่านผู้ชมคะน้ำเป็นส่วนสำคัญของชีวิตนะคะช่วยให้ความเป็นอยู่ของทุกๆคนดีขึ้นและน้ำก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะที่เข้ามาช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชนมีมากขึ้นด้วยค่ะและนี่คือเหตุผลสำคัญนะคะที่บริษัท IRPC จำกัดมหาชนเข้ามาช่วยสร้างระบบบริหารจัดการน้ำให้กับชุมชนนะคะที่ตำบลลำไทรโยงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะให้มีน้ำใช้ในช่วงหน้าแล้งทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่ดีขึ้นรายได้ดีขึ้นด้วยค่ะ สอบถามจากคุณสุกฤต สุรบถโสพลนะคะ CEO ของบริษัท IRPC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณสุกฤตคะที่ลำไทรโยงเนี่ยปีนี้ IRPC มาทำเรื่องน้ำทำอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับปีนี้นะครับเรามาทำระบบส่งน้ำนะครับจากคลองลำไทรโยงนะฮะซึ่งจะมีน้ำหลากนะฮะโดยเฉพาะยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับมาเติมเข้าอ่างเก็บน้ำ นะครับซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้มีความจุถึง 270,000 ลูกบาศก์เมตร
โอ้โห
นะครับแล้วก็ขุดไว้ตั้งแต่ปี 2558 นะฮะแต่ปรากฏว่าน้ำเนี่ยเข้าอ่างน้อยมากนะครับชาวบ้านก็เลยมีน้ำไม่พอเพียง
ค่ะ ค่ะเห็นอ่างใหญ่ๆแบบนี้นี่กี่ไร่คะเนี่ย
อันนี้ประมาณ 50 ไร่
เอาน้ำมาจากไหนล่ะคะตอนนี้เห็นตอนนี้น้ำเกือบเต็มแล้ว
จะมาจากคลองลำไทรโยงซึ่งจริงต้องบอกว่าคลองนี้เป็นคลองขุดนะฮะ จริงๆมันมาจากโครงการที่เรียกว่าสร้างคลองสร้างคน
ค่ะ
สมัยที่บริษัทไทยออยล์นะฮะเคยมาทำเอาไว้ปกติถ้าหน้าฝนเนี่ยน้ำก็จะหลากแล้วก็ไหลไหลไหลผ่านไปไม่มีการกักเก็บ นะครับเราก็เลยไปตั้งระบบปั๊มน้ำนะฮะซึ่งจะพิเศษหน่อยคือเป็นระบบโซล่านะฮะใช้พลังแสงอาทิตย์ปั๊มน้ำนะฮะตอนนี้มีแสงแล้วนะฮะปั๊มทำงานนะจะเห็นน้ำไหล
ค่ะ พอเวลาหน้าน้ำเนี่ยแทนที่น้ำจะล้นก็เอาน้ำที่ล้นกลับมาเก็บที่อ่างนี้การเดินท่อมาเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
ตรงคลองลำไทรโยงเนี่ยนะฮะจะห่างไปประมาณ 1,200 เมตรแล้วก็เดินระบบปั๊มน้ำที่บอกว่าใช้พลังแสงอาทิตย์นะฮะไปสู่ปั๊มโดยตรงเลยแล้วก็ผ่านท่อนะฮะซึ่งท่อก็ใช้วัสดุที่มาจากบริษัทของเราเพราะ
ค่ะ
IRPC เราทำทั้งโรงกลั่นน้ำมันและปิโตรเคมีนะครับใช้เม็ดพลาสติกซึ่งสามารถจะทำเป็นท่อแล้วเรียกว่า
ค่ะ
High Density Polyethylene นะครับชนิดท่อขนาด 4 นิ้ว
มันจะทนกว่าท่อธรรมดาไหมคะ
นะครับ ทนกว่าฮะเพราะว่ามันจะยืดหยุ่นได้นะฮะเราจะฝังใต้ดินเดินมาตลอดแล้วก็อาศัยแรงชาวบ้านนะฮะ
ค่ะ
ที่ขุดเดินท่อมาเนี่ย
เห็นบางช่วงยังไม่ได้ฝังท่อลงไปนี่คือที่เห็นสีดำๆในภาพนั่นคือท่อ
ถูกต้องฮะ ถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าอันนี้อ่างจุเต็มนะครับขนาด
PE
170,000 ลูกบาศก์เมตร จะสามารถรองรับนะฮะชุมชนได้พันกว่าครัวเรือนทีเดียวเลยนะฮะ
ครัวเรือน พันกว่าครัวเรือน
อาจจะถึง10 หมู่บ้านเลยด้วยซ้ำไป
ตรงนี้ชาวบ้านก็จะได้ใช้น้ำทางด้านของการเกษตรโดยตรงเห็นว่าปีที่แล้วที่เรามาทำเนี่ย ชาวบ้านได้เอาไปใช้เป็นน้ำประปาด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
คุณสุกิจครับปีนี้เราก็ทำเรื่องระบบน้ำให้กับชุมชนที่ลำไทรโยงปีที่แล้วก็ทำเรื่องของน้ำ IRPC มีแนวคิดอะไรถึงได้ทำเรื่องน้ำคะ
ครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการนะฮะตอบสนองโครงการพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยนะฮะท่านทรงเน้นนะฮะเรื่องโครงการน้ำเป็นหลักเลยว่าทำอย่างไรให้สถานที่แห้งแล้งเนี่ยสามารถจะมีน้ำพอเพียงนะครับในการเพาะปลูกเราก็อาศัยเนี่ยแนวทางโครงการพระราชดำริมาทำนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการแรกนะฮะเรื่องขยายบ่อขุดบ่อนี่โครงการที่2นะก็คือปั๊มน้ำเข้ามาสู่บ่อนะฮะก็เพื่อให้ชุมชนได้มีน้ำพอเพียงในหน้าแล้งนะครับ
ค่ะ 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 นี่คือสิ่งที่ IRPC มามอบให้กับชุมชนนะคะเราไปฟังเสียงไปฟังความรู้สึกของชาวบ้านที่นี่กันค่ะ
ภูมิใจครับที่ IRPC เล็งเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ประโยชน์ชาวบ้านได้ก็คือได้น้ำมาปุ๊บเราก็ทำการเกษตรปลูกผักสวนครัวสามารถไปขายในตลาดได้นะครับ ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นนะครับ
สระที่นี่เมื่อก่อนนี่ไม่มีน้ำหลังจากได้โครงการตัวนี้มา เราก็ได้น้ำมาใช้ แล้วก็ได้ประโยชน์ ผมมีที่ติดที่นี่เลยปลูกกล้วยก็ได้ผลประโยชน์ อย่างมาก แล้วก็ชาวบ้านก็ได้ทำสวนผัก ปลอดสารพิษ
แล้วคุณลุงได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
มาปลูกผักอาศัยใช้น้ำที่นี่ครับ
โครงการนี้ครับก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนมากครับ ว่าเมื่อก่อนนะครับชุมชนเนี่ยจะทำการเกษตรต้องใช้น้ำมันใช้สูบ ปัจจุบันนี้ทาง IRPC มาสนับสนุนโครงการ แผงโซลาร์เซลล์ ก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับให้กับ เกษตรกร
อยู่ติดชุมเตียงค่ะ ได้ปลูกของแถวๆนี้นะคะ
ค่ะปลูกอะไรคะ
ก็ปลูกไผ่ปลูกกล้วยเนี่ยค่ะ
คุณสุกิจคะฟังแล้วน่าปลื้มนะน่าปลื้มที่ชาวบ้านได้ประโยชน์จากโครงการนี้ถือว่าเป็นโมเดลลำไทรโยง
ถูกต้องครับ
จะมีโอกาสในการขยายไปยังตำบลจังหวัดอื่นๆไหมคะ
เนื่องจากว่าโครงการนี้นะฮะเริ่มมาจากมูลนิธิเพื่อการศึกษาและประชาสงเคราะห์
ค่ะ
นะครับซึ่งมีคุณบางกอกชาวขวัญยืนนะฮะเป็น ประธานมูลนิธินะครับก็ทำมาก่อนหน้าเราแล้วก็ใช้เวลาถึง
ค่ะ
7-8 ปีฮะกว่าจะมาเป็นโมเดลลำไทรโยงนะครับตอนนี้เราก็เลยร่วมกันกับมูลนิธิเพื่อการศึกษานะครับและประชาสงเคราะห์เนี่ยดูว่ารวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดเลยที่ทำมาในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
7-8 ปีนะครับเพื่อจะดูว่าเอ๊ะเรามีบทเรียนอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
ข้างหน้าถ้าเราจะทำอีกเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับองค์ประกอบที่จะทำให้โครงการสำเร็จในระยะเวลาสั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคือต้องบอกเลยนะฮะหลักๆเนี่ยชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านมีส่วนสำคัญมากนะครับเพราะต้องได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านจริงๆ
ค่ะ คือพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านชุมชนผู้ใหญ่บ้านต้องช่วยกันดูแลต่อไปถึงจะยั่งยืนได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับแม้แต่เรื่องอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ยกตัวอย่างนะครับถึงแม้อยู่บ้านหนองยางก็ตามเนี่ยแต่ว่าเนื่องจากว่าอ่างขนาดใหญ่มากมันอาจจะต้องกระจายไปให้ทั่ว
ค่ะ
ที่หมู่บ้านอื่นๆคราวนี้บริหารจัดการสำคัญเลยครับไม่งั้นจะเกิดการแย่งน้ำกันขึ้นนะฮะอันนี้ก็ต้องอาศัยทางคนพื้นที่ที่จะคอยดูแล
ค่ะ อ่างขนาดนี้เนี่ย 270,000 ลูกบาศก์เมตรถ้าเต็มอ่างเนี่ยเรียกว่าใช้พอเลยหน้าแล้ง
ครับน่าจะได้ถึงประมาณ10หมู่บ้าน
นอกจากเรื่องของน้ำแล้วเนี่ยเรื่องของป่าก็สำคัญตรงนี้ IRPC ทำอะไรบ้างคะ
เรามีโครงการต่อยอดนะฮะเนื่องจากเรามีน้ำแล้วนะครับก็ร่วมกับกรมป่าไม้นะครับที่จะมาปลูกป่าด้วยเฉลิมพระเกียรติด้วยนะตอนนี้นะฮะที่ชุมชนบ้านดอนโจรนะฮะมีป่าของเดิมอยู่แล้วซึ่งชาวบ้านก็ช่วยกันอนุรักษ์นะฮะไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าตอนนี้เราจะไปปลูกป่าเสริมเพื่อให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านด้วย
ค่ะ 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 เดี๋ยวเราจะเข้าป่าไปปลูกป่าเสริม
นะครับ ครับ ใช่ฮะ
งั้นชวนท่านผู้ชมไปปลูกป่ากันค่ะ
เชิญเลยครับทางนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะปลูกป่ากันเสร็จแล้วค่ะที่ป่าชุมชนดอนโจรนะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้เราปลูกต้นอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้ปลูกหลากหลายมากนะครับเพราะโครงการนี้นะครับเป็นโครงการตามแนวพระราชดำรินะฮะเราปลูกป่า3ชนิดนะฮะประโยชน์4อย่าง
ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
ถูกต้องครับ
มีพี่ๆในชุมชนนี้เนี่ยมาร่วมปลูกกันด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องจริงๆก็ต้องบอกว่าคนชุมชนนะครับเป็นคนเลือกพื้นที่ให้เราเข้ามาดำเนินการปลูกนะฮะแต่เราจะปลูกไม่เหมือนกับทุกทีนะจริงๆแล้วเราก็มีประสบการณ์ปลูกป่าเหมือนกันนะฮะที่บริษัทของเราเพราะเราจะต้องทำป่ากันชนนะเพื่อจะแยกระหว่างโรงงานกับชุมชนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ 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 ใครจะเป็นคนดูแลป่าตรงนี้ถามพี่ๆในชุมชนสิคะว่าใครจะดูแลป่าคะ อ๋อชาวบ้านเขารับปากแล้วนะคะว่าเขาจะช่วยกันดูแลป่าตรงนี้ฟังแล้วปลื้มนะคะ
ครับครับครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราไปปลูกป่าแล้วเนี่ยนะฮะถ้า ชาวบ้านไม่ช่วยกันดูแลเนี่ยก็โอกาสโตยากนะครับผู้ใหญ่บ้านก็บอกแล้วบอกว่าถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยอาจจะต้องมาดูโครงการต่อนะฮะว่าจะเอาน้ำจากที่นู่นเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยฟื้นฟูป่าแถวนี้ได้อย่างไรนะฮะซึ่งเดี๋ยวคงมีการพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ คือก็จะได้มีน้ำมาดูแลป่าตรงนี้และเมื่อมีป่านะคะก็จะมีน้ำในอนาคตนั่นเอง
ครับ
นะคะอันนี้เป็นโครงการดีๆที่ทาง IRPC นะคะส่งต่อมาให้กับชุมชนนะคะทั้งตำบลเลยนะคะสามารถใช้น้ำจากที่บริษัท IRPC จำกัดมหาชนนั้นมาทำระบบน้ำไว้ให้วันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านด้วยที่ช่วยกันปลูกด้วยกันนะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะช่วงหน้าไปดูเรื่องอื่นกันบ้างนะคะเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำสำหรับการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ในโรงงานนะคะสักครู่ค่ะ